ภายหลังกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดีเอสไอ เผยภาพสเก็ตชายหญิงชาวต่างชาติที่อาจเป็นพยานคลี่คลายเหตุฆาตกรรมโทโมโกะ คาวาชิตะ นักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นวัย 27 ปี ที่เสียชีวิตไปเกือบ 18 ปีก่อนทำให้คดีกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เจาะข่าวดังย้อนรอยตลอด 18 ปีพร้อมที่มาภาพสเก็ตที่อาจนำไปสู่การปิดแฟ้มคดีสำเร็จก่อนขาดอายุความในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2570 25 พฤศจิกายน 2550 เจ้าหน้าที่รับแจ้งพบศพโทโมโกะถูกฆาตกรรมเสียชีวิตบริเวณทางขึ้นสะพานหินภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ผลชันสูตรระบุบาดแผลถูกแทงที่เอว1แผลคออีก3แผล ในที่เกิดเหตุมีเพียงกล้องดิจิตัลและพาสปอร์ตที่หายไป ซึ่งการขาดประจักษ์พยานเหตุเพราะโทโมโกะเดินทางมาท่องเที่ยวเพียงลำพัง จุดเกิดเหตุค่อนข้างเปลี่ยว ประกอบกับวัตถุพยานที่มีอยู่น้อยนิดกลายเป็นอุปสรรคในการไขคดี หลักฐานที่ใช้ตรวจหา DNA ในขณะนั้นคือไม้กวาดหักที่พบคราบเลือดแต่ก็น้อยเกินตรวจพิสูจน์ และ DNA ปริศนาเป็นชายบริเวณด้านหลังขอบกางเกงของโทโมโกะต่อมาวันที่ 24 กรกฎาคม 2552 ตำรวจท้องที่ยุติคดีชั่วคราวเพราะไม่มีหลักฐานไปต่อได้ 31 กรกฎาคม 2556 DSI รับเป็นคดีพิเศษตามการร้องขอของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ระหว่างนั้นมีการไล่ตรวจ DNA บุคคลที่อยู่ใกล้เคียงวันเกิดเหตุเกือบ 400 คนแต่ไร้วี่แววความเกี่ยวข้อง จนวันที่ 26 กันยายน 2559 DSI ต้องยุติคดีชั่วคราวเช่นเดียวกันแต่ยังคงทำการสืบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานจากข้อมูลที่ได้รับมาเป็นระยะ ปี 2560 มีผู้แจ้งเบาะแสนำไปสู่การเก็บ DNA บุคคลอื่นเพิ่มเติมแต่ก็ยังไม่พบ DNA ที่ตรงกับขอบกางเกงของโทโมโกะ ปี 2562 มีเบาะแสบุคคลต้องสงสัยซึ่งเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2553 ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องไปเก็บจาก DNA ญาตินำมาพิสูจน์เปรียบเทียบ โดยมีการเดินทางไปเก็บ DNA ถึงไต้หวันแต่สุดท้ายไม่ปรากฏ DNA ที่ตรงกับขอบกางเกงของโทโมโกะอยู่ดี อย่างไรก็ตามในปีนั้นเอง DSI ตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยและครอบครัวโทโมโกะเคยประกาศให้เงินรางวัล 1,600,000 บาทกับผู้แจ้งเบาะแสที่นำไปสู่การจับกุมคนร้าย ต่อมาปี 2563 มีความชัดเจนตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เมื่อสถาบันนิติวิทยาศาสตร์สามารถตรวจ DNA เทียบเคียงผู้ต้องสงสัยที่บ่งชี้ว่าเป็นกลุ่มเอเชียตะวันออกเช่นเกาหลี ญี่ปุ่น ในจำนวนนี้ไม่มีประเทศไทย หลังห้วงเวลานั้นแม้พยานหลักฐานแทบไม่คืบหน้าแต่ครอบครัวไม่เคยหยุดติดตามทวงถามโดยเดินทางเข้าพบและรำลึกถึงอยู่ทุกปี กระทั่งจุดเปลี่ยนภาพสเก็ตที่มีข้อสงสัยเหตุใดเพิ่งปรากฏ ในเรื่องนี้นายสุวพิษมโนภาสผู้อำนวยการศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าว ดีเอสไอ ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกองคดีความมั่นคง ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนเปิดเผยกับเจาะข่าวดังว่าตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 หลังได้รับมอบหมายได้มีการมากางพยานหลักฐานจากสำนวนเดิมดูใหม่ และเน้นหาข้อมูลระดับพื้นที่ควบคู่กับการข่าวเชิงลึก ค่อยๆนำข้อมูลมาต่อเหมือนจิ๊กซอว์ โดยร่วมกับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ทำให้มีมุมมองประเด็นที่เกิดขึ้นภายหลังไม่ได้เน้นแค่ข้อเท็จจริงเดิมๆตามที่เคยปรากฏเท่านั้น ซึ่งในการลงพื้นที่นี้เองจึงได้ไปพบกับอดีตพนักงานร้านคอฟฟี่คัพช่วงวันเกิดเหตุ และการรับฟังก็นำไปสู่ข้อมูลใหม่ คือพยานชาวต่างชาติ2ราย ประกอบกับพยานหลักฐานอื่นอย่างคลิปวงจรปิดในอดีต กลายเป็นภาพสเก็ตตำหนิรูปพรรณสันฐาน อย่างไรก็ตามด้วยวันเวลาที่ล่วงเลยมา 18 ปี มีความเป็นไปได้ว่าหากโชคดีได้พบพยานถึงเวลานั้นทั้งคู่อาจจำไม่ได้ว่าเคยมาท่องเที่ยวสถานที่ดังกล่าวหรือเคยมีกิจกรรมชีวิตอย่างไรที่จังหวัดสุโขทัย แต่ดีเอสไอก็ไม่ปิดกั้นหนทางการได้มาซึ่งความคืบหน้า เพราะในการขอความร่วมมือพยานชาวต่างชาติ2รายเข้าให้ข้อมูลนั้นจะช่วยร้อยเรียงเหตุการณ์พยานหลักฐานการขยายไปเจอพยานรายอื่นที่อาจหมายรวมถึงชาวญี่ปุ่นที่เคยไปเที่ยวในวันเกิดเหตุ หรือพยานวัตถุอื่นที่ไม่เคยปรากฏในสำนวนมาก่อน โดยความก้าวหน้าที่มากขึ้นของเทคโนโลยีจะทำให้ทั้งหมดเห็นภาพขนาดใหญ่และชัดเจนขึ้นกว่าเดิม แม้ยังไม่มีใครรู้ว่าคดีจะปิดลงอย่างไรแต่ทุกวินาทีหลังจากนี้ความพยายามค้นหาความจริงอย่างเต็มที่สำคัญที่สุด เพราะไม่เพียงแสดงถึงความตั้งใจแต่ยังหมายถึงการให้ความเคารพต่อผู้สูญเสียและครอบครัว